สวัสดีครับ กระผมซินแสหมิงนะครับ หรืออาจารย์พงศ์สดายุ นาคทอง ที่ปรึกษาในด้านศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยโหงวเฮ้ง Astrology อิทธิพลของดวงดาว อิทธิพลของตัวเลข และเรื่องของศาสตร์แห่งลายเซ็นหรือ signature ของคุณนั่นเอง ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube ที่น่ารักของผมทุกท่านอีกแล้วนะครับ จะต้องบอกว่าตอนนี้นะครับ แฟน Account YouTube ซินแสหมิงของผมเนี่ย มีสมาชิกกว่า 20,000 ท่านแล้วในช่วงระยะเวลาสั้นๆ และมียอดผู้เข้าชม เกือบๆจะ 5 ล้านแล้วนะครับ ส่วนเว็บไซต์ซินแสหมิง .com เนี่ยนะครับ ก็มีเพื่อนๆสมาชิกเข้ามาแวะเวียนกว่า เกือบๆจะ 500,000 ท่านแล้วเช่นกัน ผมขอขอบพระคุณเพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube ที่รักของผมทุกท่านตรงนี้นะครับ สิ่งเหล่านี้ที่ผมได้ มาพยากรณ์ให้กับท่านเนี่ย ถือว่าเป็นสิ่งที่ผมมีความตั้งใจ แล้วก็อยากจะให้เป็นแผนที่เป็น guideline ชีวิตให้กับเพื่อนๆที่น่ารักของผมทุกท่าน นะครับ ในช่วงนี้นะครับ ดาวพฤหัสนะครับ หรือจูปิเตอร์ได้เดินถอยหลังจากราศีตุลกลับมาที่ราศีกัน และดาวเสาร์หรือ Saturn ได้กำลังจะเดินจากราศีพิจิกไปสู่ราศีธนู นั่นก็หมายความว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ทั้งดีและไม่ดีกับชาวลัคนาราศีธนู บางท่านก็อาจจะดีมากๆเลย มีส่วนไม่ดีน้อยนิดนึง บางท่านก็จะมีสิ่งที่ไม่ดีมาก สิ่งที่ดีน้อยนิดเดียว หรือบางท่านก็อาจจะมีดีร้ายสลับกันไปทุกๆราศีแหละครับ สำหรับชาวลัคนาราศีธนูนั้น ผมจะต้องบอกว่าการเดินหน้าถอยหลังของดาวตรงนี้นะครับนำมาซึ่งความสำเร็จและความโชคดี สำหรับชาวลัคนาราศีธนู ท่านจะมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน 1. ท่านอาจจะมีชื่อเสียงจากงานที่ท่านทำอยู่ 2. การงานของท่านมีความก้าวหน้าขึ้น ทั้งในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานหรือแม้แต่เรื่องของการเงิน ซึ่งแน่นอนครับ power ท่านจะมากขึ้นอย่างแน่นอน สุภาพสตรีชาวลัคนาราศีธนูนั้นท่านจะมีความสำเร็จจากเรื่องของหน้าที่การงานจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้การผลักดันท่าน และท่านก็กำลังจะมีความรู้สึกถึงความโชคดีบางอย่างในเรื่องของงาน ผู้หญิงผู้ชายชาวราศีธนูนะครับ ผมสรุปตรงนี้ว่าการงานของท่านจะก้าวหน้าขึ้น แล้วก็ขอให้ท่าน ท่านที่มีความ เขาเรียกว่ามีความประสงค์อยากจะทำธุรกิจหรืออยากจะทำอะไรก็ตามซึ่งความเจริญก้าวหน้าของชีวิตท่านสำหรับชาวลัคนาราศีธนูแล้วนั้น ทำไปเลยลุยไปเลยจะมีความสำเร็จเข้ามาอย่างแน่นอนอันนี้คือสิ่งที่ เป็นสิ่งอัศจรรย์ทีเดียวนะครับสำหรับ ลัคนาราศีธนูที่ดาวมันเดินหน้าย้ายหน้าถอยหลังอะไรตรงนี้แหละครับ ในด้านลบนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนั้นในเรื่องของงานนะครับท่านจะได้รับปัญหาจุกจิกจากบริวารที่มีอาวุโสหรือมีอายุน้อยกว่าท่าน เป็นความจุกจิกจากการได้รับคำนินทาหรือการเอาไปพูดถึงในแง่ลบ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ชาวลัคนาราศีธนูต้องระวังคือพูดง่ายๆคือจะมีคนมาอิจฉาท่านแหละครับทำให้ตัวท่านเองก็เดือดร้อนใจ ไอ้ตัวมันเองก็เดือดร้อนใจนะครับเพราะว่ามันนั่งเผาใจตัวเองอยู่ส่วนตัวท่านเองก็รู้สึก หงุดหงิดเหมือนกันการที่มีศัตรูเกิดขึ้นโดยที่เราเองก็ไม่ได้ไปทำอะไรให้เขาแต่สิ่งเหล่านี้แหละครับมันจะส่งผลกับชาวลัคนาราศีธนูอย่างแน่นอนแต่ก็จะเป็นช่วงสั้นๆอย่างไรก็ดีนะครับในเรื่องของการงานนั้นก็จะนำมาสู่ผลดีในเรื่องของการเงินด้วยการเงินของชาวลัคนาราศีธนูจะมีความก้าวหน้าอย่างมากท่านจะเห็นตัวเลขในบัญชีของท่านซึ่งมันเพิ่มขึ้นท่านที่ถังแตกการเงิน วินาศสันตโลหรือว่าการเงินมัน ไม่เป็นไปอย่างที่คุณต้องการมาก่อนหน้านี้การเงินจะลงตัวขึ้นในช่วงนี้ท่านไปสังเกตนะครับท่านจะบริหารการเงินได้ดีขึ้นหรือรายรับท่านจะมากขึ้น ท่านจะเห็นว่า ตัวเลขในบัญชีของท่านจะมากขึ้นจากการที่ดาวมันขยับปรับเปลี่ยนตรงนี้ ชาวลัคนาราศีธนูที่นิยมชมชอบเกี่ยวกับเรื่องของการเล่นหุ้น เล่นทองคำหรืออะไรก็ตามที่เป็นเรื่องเงินเงินทองทองนะครับท่านจะได้รับโชคดีจากสิ่งเหล่านี้และชาวลัคนาราศีธนูที่จะเปิดกิจการหรือทำกิจการอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของพืชพันธุ์ธัญญาหารเกี่ยวข้องกับเรื่องของธรรมชาติเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพร่างกายเกี่ยวข้องกับธุรกิจซึ่งมี prospect เป็นผู้หญิง คุณจะมีความสำเร็จจากธุรกิจเหล่านี้อย่างแน่นอนสำหรับชาวลัคนาราศีธนู ส่วนในเรื่องความรัก แบ่งเป็น2 part นะครับ ท่านที่มีแฟนหรือมีคนรักอยู่แล้วนะครับถ้าความรักของท่านมันไม่ค่อยลงตัวมาก่อนหน้านี้จากช่วงที่ดาวมันขยับตรงนี้แหละครับความรักของท่านจะลงตัวมากยิ่งขึ้นท่านจะรู้สึกได้เลยว่าความรักของท่านมันนำมาซึ่งความสุข ท่านจะมีความรู้สึกยิ้มได้ทุกครั้งเมื่อนึกถึงความรักหรือคนรักของท่าน ความรักของท่านชาวลัคนาราศีธนูตรงนี้จะเต็มไปด้วยความเอื้ออาทรหรือสิ่งที่เป็นสิ่งที่ ดีๆซึ่งมอบให้ซึ่งกันและกันสำหรับชาวลัคนาราศีธนู ส่วนท่านที่ยังโสดสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับท่านก็มีเกณฑ์ที่จะเจอความรักครับแต่ความรักอันนี้มันไม่ค่อยเป็นไปอย่างทิศทางที่ท่านตั้งใจเท่าที่ควร คือมันหมายความว่าท่านอาจจะไปเจอกับคนที่ไม่ถูกใจไอ้คนที่ท่านไปชอบเขาเขาก็ไม่ชอบท่านไอ้คนที่มาชอบท่านท่านก็เสือกไม่ชอบเขาคือความรักมันผิดฝาผิดตัวนะครับสำหรับท่านที่ยังโสดที่เป็นชาวลัคนาราศีธนู คือไม่ค่อยพอใจกับไอ้สิ่งที่มันเข้ามาเจอหรืออะไรประมาณนี้แหละครับ คือท่านมีความรู้สึกว่าคนในสเปคท่านมันน่าจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้แต่คนที่เข้ามาเขาอาจจะขาดขาดเกินเกินบ้างไอ้เราก็มีความรู้สึกว่ามันไม่ต้องตามสเปคเราก็เลยมีความรู้สึกไม่ค่อยพึงพอใจ มันก็เป็นแบบนี้แหละครับสำหรับท่านที่ยังโสดที่มีลัคนาอยู่ในลัคนาราศีธนู ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนั้นผมจะต้องบอกว่าสุขภาพร่างกายของท่านจากการโคจรของดาวตรงนี้จะค่อยๆขยับดีขึ้นนะครับ ท่านที่มีความรู้สึกว่าสุขภาพมันไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางมาก่อนหน้านี้จากการโคจรขยับของดาวตรงนี้สุขภาพท่านจะดีขึ้นท่านหาเวลาไปออกกำลังหาเวลาไปเดินช้อปปิ้งหาเวลาไปทำอะไรก็ตาม ซึ่งนำมาซึ่งความสบายใจของท่านไปพักผ่อนต่างอากาศพักผ่อนต่างจังหวัดหรืออะไรก็ได้ซึ่งทำให้ท่านมีความรู้สึกสบายใจมันจะนำมาซึ่งความรู้สึกสบายใจสบายกายและนั่นก็หมายความว่าสุขภาพของท่านจะดี ขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมาอย่างมากมายทีเดียวครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนู กระผมซินแสหมิงหรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทองขอลาท่านไปก่อน เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในครั้งต่อๆไป